ได้เวลาแล้วนะคะ ต้องเรียน Phonics อย่างจริงจัง จะสอนระบบไหนดี ยี่สิบหก หรือ สี่สิบสี่ คำตอบก็คือนะคะครูโบใช้เป็น สี่สิบสี่ นั่นเองนะคะ เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าเด็กวัยนี้จะมีความสามารถในการระบุเสียงแน่นอน แยกแยะเสียง แล้วก็เขาเรียกว่าผสมเสียงหรือว่า blending นั่นเองนะคะ ก่อนหน้านี้เขารู้แล้วว่าภาษาอังกฤษมันไม่ได้มีแค่ชื่อนะคะ แต่มันมีเสียง มันไม่ได้มีแค่ A แต่มันมี a ด้วย เพราะฉะนั้นระบบ สี่สิบสี่ เสียงเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวให้ทุกท่านดูนี่ สี่สิบสี่ เสียงนะคะอาจะบอกว่าในตัว Phonics Chart for Thai Kids เนี่ยมันก็มีครบหมดเลยเนาะเรื่องเสียงของ Phonics นะคะ ซึ่งหลักสูตรของครูโบมันถอดรหัสจาก สี่สิบสี่ เสียงเนี้ยมันไปสู่ พันสองร้อย คำได้นะคะ ซึ่งแบบหลายท่านบอก โอ้โห พันสองร้อย คำคือเยอะมากนะครูโบนะคะ เทียบเท่ากับการศึกษาภาคบังคับ โอเน็ต ของเด็กป หก เลยที่ต้องรู้อย่างน้อย พัน กว่าคำนะคะ เพราะฉะนั้น พันสองร้อย คำเนี่ยเป็นเบสของการอ่านทุกอย่าง หนึ่ง พยางค์ สอง พยางค์ สาม พยางค์ขึ้นไป ถ้าได้ พันสองร้อย คำนี้คือจบเลยคุณพ่อคุณแม่นะคะ